อ่ะ คลิปต่อไปนี้ จะเก็บแบบเร็วๆเลยนะเพื่อนๆ เพราะไม่มีเวลาเนาะ อย่าเวียนหัวนะคะ หักเอา หักเอา มาค่ะมา เหนียวเหรอ อุ๊บ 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 ใส่ถุงเข้าไป โทษค่ะ ต้นนี้มีแต่ขะแยง ขะแยงนี่สุดยอดจริงๆ เอาให้เขายาวดีกว่า เอาไว้ให้เขายาวดีกว่า เก็บตรงนี้ดีกว่า โอ้ ดูต้นนี้ สุดยอดมาก ดูดูดูแขนงเขา อ่ะแขนงนะคะ อาจจะให้ดู โอ้มันมืดท่าละ เดี๋ยวทีน่าจะหันไปทางนั้นนะเพราะว่าแสงไฟจะได้ไม่ต้องบังตาเนาะ อ่ะ ดีขึ้นหรือยังคะเพื่อนๆ อุ๊ย ไม่เห็นไหมดีขึ้นหรือยัง ยอดนี้ดูยอดนี้ โอ้ ดีขึ้นหน่อยเนาะแสงไฟไม่บังตาโอเค จัดไปมีแขนงเขาค่ะแขนง อ่อนๆ มัน ผักอย่างมัน แต่ละต้น อันนี้ก็เยอะ แหนงอ้วนอ้วน ถ้าเขายังไม่ไถนะแขนงของแขนงก็จะมีอีกนะ แต่มันจะผอม อันนี้มันเป็นแขนงแรก มันก็เลยอ้วน แต่ส่วนตัวชอบยอดเขา เพราะว่าเขาจะอวบกว่า เราก็จะได้แบบ กินอร่อยอร่อย นี่ถ้าเป็นแขนงผอมๆแบบนี้เราจะเก็บยาวไม่ได้นะ มันจะแบบ มันจะแข็งอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน มันจะแข็งนะเห็นไหมเนี่ย มันจะแข็ง ถ้าเป็นอย่างเงี้ยโอเค เราจะต้องหักแต่ยอดยอดเขา แต่พวกแขนงพวกนี้ เดี๋ยวทีน่าจะเอาไว้ก่อน นี่เห็นไหม ถ้าเป็นยอดแบบเนี้ยทีน่าจะชอบอยู่ เพราะว่า เนี่ย ยอดอ่อนเขาอย่างเงี้ย มันจะก้านโตเห็นไหมคะเนี่ย มันจะก้านใหญ่กว่า มาดูฝั่งนี้ อันนี้ก็งาม โอ้ งามหมดนั่นแหละค่ะ แล้วหักก็ง่ายด้วย ต้นนี้ก็จะอยู่ต่ำนิดนึง เพิ่งขึ้นมา ใส่ตะกร้าเข้าไป ดูกิ่งนี้ คะน้าสีม่วง ดูก้านเขา ก้านเขาเล็ก นะคะ อ่ะ ใส่ตะกร้า ดู สุดลูกหูลูกตาไหมล่ะ อันนี้เข้ามาไม่เท่าไหร่เองนะเนี่ย อ่ะ ตามต่อไป มีหน้าที่หัก หักเข้าไป เดี๋ยวจะให้ดูแขนงของต้นนี้ แขนงอ่อนๆ อวบมากๆ หวานมากเลยนะ ต้นนี้ หัวสั่นหัวคลอน นี่นี่นี่ จะเต็มถุงอีกแล้ว มาดู เห็นไหมหักแป๊บเดียวเนี่ย อ่อนๆทั้งนั้นเลย หักแป๊บเดียวก็จะเต็มถุงแล้ว ทำอย่างไรดี อยากจะหักมันๆน่ะ แต่มันก็เต็มถุงแล้วเพื่อนๆ เห็นไหมคะ โอ้อันนี้ นี่ นานๆหักแบบนี้สักทีหนึ่ง เอาให้ดู แบบนี้ค่ะ มันอ่อนอ่อนๆแล้วเราก็ แบบนี้ เห็นไหม สุดยอดนะ มาดูอันนี้ แขนงอันนี้ไม่เท่าไหร่ อันนี้ไม่เท่าไหร่ มาดูอันนี้ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่รู้ทีน่าถือกล้องเห็นหรือเปล่าตาก็ ไม่ได้มอง อยากจะให้เห็นแขนงเขา อันนี้ด้วย ใส่เข้าไป อันนี้ จะแขนงนี้ให้ดู เห็นไหม เดี๋ยวเอาไปผัดใส่กุ้ง นี่ นี่ พอหรือยังคะ พอหรือยังเอ่ยโอ้ยังไม่พอ ยังไม่พอค่ะยังไม่พอถ่ายรูปนิดนึง ป่าคะน้าของเรา เริ่มเลยนะ โอ้โห ฟังแค่เสียง เห็นไหม ต่อ เยอะแล้วนะเนี่ย เตี้ยก็มีหัวใจ ดูต้นนี้ก่อน นี่ ดูต้นนี้ นี่ต้นเดียวนะ กี่ก้านก็ไม่รู้อะ กี่ก้านก็เก็บ ไม่รู้กี่ก้านแล้วก็เก็บ วางไว้นี่ จะเอาก้านเล็กๆ อ่อนแค่ไหน ถามใจเธอดู ให้ดูค่ะ ให้ดู การแบบนี้อร่อยมาก อ่อนๆเลย อ่ะ มาดูฝั่งนี้ ก้านเล็กก้านน้อย เดี๋ยวไปเอาถุงมาใส่ก่อน โอ้ ตายละ ทำยังไงดี เสียดาย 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 จะไม่เก็บก็เสียดาย คะแนนค่ะ อ่ะ เอาอีกสักหน่อยนะ รักพี่เสียดายน้อง โอ้โห นี่อีก อ่ะเพื่อนๆ นี่ใช่ทั้งหมดเลยนะพามาสำรวจแป๊บหนึ่ง เก็บพอแล้วค่ะ พอแล้ว นี่ สำรวจหน่อย นี่เห็นไหมเนี่ย โอ้ย ดูดูดู ว่าจะไม่เอาแล้ว จะอดใจได้เหรอ นี่เห็นไหมอดใจไม่ได้ แขนงแบบนี้ อดใจได้ยังไง นี่ก็ใช่ ใช่หมดเลยเพื่อนๆ ให้ทำยังไง นี่ก็ใช่ โอ้ ตัวนี้ อันนี้อีก ดูก้านเขา ถุงเราอยู่ไหนเอ่ย เต็มแล้วอ่ะ เต็มแล้ว มาดูต้นนี้ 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 โอ๊ะโอ๊ะเลย แต่ว่าทีน่าจะเอาข้างบนนะ ฟังนะ สุดท้ายแล้วนะ หนึ่ง สอง ก็ โอเคไหมคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเต็มถุงแล้วค่ะ อ่ะ พามาทัวร์ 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 นี่ เป็นยังไง สะใจไหม นี่ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ทีน่าจะมาเอาเมล็ดเขา เมล็ดคะน้า เดี๋ยวเขาไถแล้วก็จะไม่มีโอกาส นี่ ใช่หมดเลยนะ นี่เห็นไหม โอ๊ย ว่าแล้วก็อาหักซะ สุดท้ายละ 20 นาทีละ เดี๋ยวเพื่อนจะเบื่อ ถ้าเบื่อก็บอกนะคะ อ่ะ หัก หักสุดท้ายก็แล้วกัน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะคะเพื่อนๆ มา โอ้ย ตายละ จะไปแล้วก็ยังรักพี่เสียดายน้อง รักคุณตาเสียดายคุณยาย เอา เอา ใส่จักแร้เข้าไป หักอีก นี่ นี่ ได้ยินเสียงไหม เสียงไก่นะ ไก่ฟ้า สุดท้าย ท้ายที่สุดก็ไม่ท้ายหรอก นุ่น เห็นไหมเนี่ย เต็มเลย จะไหวเหรอ ไม่ไหวหรอก เอารถ 10 ล้อมาใส่ยังต้องเต็มล้นเลยเนี่ย เห็นไหม มันต้องเป็นรถ 10 ล้อแล้ว ถ้าเป็นสวนเรา เราก็เอาไปขาย แต่นี่มันไม่ใช่ นี่เห็นไหมเนี่ย เต็มหมดเลยอะ พูดนะ พูดนะ เอาไหวเหรอ โอ้ ไม่ได้ไอ้นี่นะ ดู ดู นี่ นี่เห็นไหม เจ้าสิอดได้บ่เนี่ย ถ้าเจ้าบ่หัก เจ้าสิอดได้บ่ นี่ ก็ต้องหักบัดทีนี้ จังซี่แล้วล่ะ อันนี้มันก็จะเหี่ยนแน่แล้วเด้อนี่ นี่เห็นไหม ใช่หมดเลยนะคะ เพื่อนเพื่อน ถ้าเขาเป็นดอกแล้วก็จะเป็นแบบนี้ แก่นิดนึง อันนี้ต้นนี้ โอ้ ต้นนี้มีสามก้าน เป็นสีม่วง ถ่ายรูปซะหน่อย อวดเขาซะหน่อยลูก โอเค ก่อนเก็บนะ ท้าย ท้ายที่สุด สุดท้ายอีกแล้ว สุดท้ายจังเลยอะ ท้ายจังเลยอะ อันนั้นไม่เอาหรอก เหี่ยนแล้ว มากมาก อ่ะ อีกห้ายอด ก็จบกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้า ห้า จบข่าว จบข่าวค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ วันนี้วันเสาร์ 6 โมงเย็น ประเทศอังกฤษขอลาไปก่อนแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเอาผักไปส่งเพื่อน โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ